ถ้าเห็นเงาในรูป อย่าทัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โคราช ฉันรับทำความสะอาดบ้านเก่าหลังหนึ่ง ที่เจ้าของเพิ่งเสียชีวิต ระหว่างเก็บของ ฉันเจอภาพถ่ายงานศพ ภาพนั้นทำให้ขนลุก เงาเด็กยืนอยู่ข้างโลง ทั้งที่ในงานไม่มีเด็กเลย คืนนั้น ฉันฝันร้าย เห็นเด็กในภาพจ้องเขม็ง ตามด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน เช้าวันต่อมา ฉันตัดสินใจถามคนแถวนั้น ได้รู้ว่าก่อนเสียชีวิตเจ้าของบ้านเคยทำแท้งลูกตัวเอง ฉันเริ่มเห็นเงาเด็กบ่อยขึ้น ในกระจก ในมุมมืด ตามหลอกหลอนทุกที่ที่ไป คืนหนึ่ง ขณะที่กำลังจะนอน ฉันได้ยินเสียงกระซิบข้างหู แม่ ฉันกรีดร้องสุดเสียง วิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้น ตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่เคยรับงานทำความสะอาดบ้านเก่าอีกเลย แชร์ให้คนที่คุณรัก ถ้าไม่อยากให้ใครมาเรียกคุณว่าแม่ในคืนนี้